ธอส.จัดงาน Variety Home Virtual Fair มหกรรมที่อยู่อาศัยออนไลน์ครบทุกความต้องการของคนอยากมีบ้าน ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน จัดงาน Variety Home Virtual Fair มหกรรมที่อยู่อาศัยออนไลน์จากธอส.ระหว่างวันที่ 25 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม 2565 ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ซื้อบ้านได้ทางเว็บไซต์ virtualfair.ghbank.co.th เพิ่มโอกาสให้ประชาชนทุกเจเนอเรชันที่ต้องการมีบ้าน ได้เข้าถึงบริการของธอส.ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ในรูปแบบของโลกการเงินยุคใหม่ สอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบ New Normal และปลอดภัยจากโควิด -19 โดยมีไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาดประกอบด้วย บ้านและคอนโดมิเนียมมือหนึ่ง จากผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ รวมกว่า 600 โครงการทั่วประเทศ ที่มีราคาซื้อขายไม่เกิน 2.5 ล้านบาท รวมถึงโครงการในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพ เดินทางสะดวก พร้อมด้วยส่วนลดและโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ มากมาย โปรโมชั่นสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ให้กู้สำหรับซื้อที่อยู่อาศัยราคาซื้อขายไม่เกิน 2.5 ล้านบาท ที่เข้าร่วมงาน Variety Home Virtual Fair และยังมีโปรโมชั่นพิเศษกับช่วง Golden Minute ในวันที่ 30 เมษายน และ 1 พฤษภาคม 2565 วงเงินจำกัด พร้อมพูดคุย ขอรับคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่สินเชื่อได้แบบสดๆ เหมือนกับเดินทางมาที่สาขาอีกด้วย บ้านมือสองของธอส.ราคาไม่เกิน 2.5 ล้านบาทกว่า 1,400 รายการจากทั่วประเทศ โดยเป็นทรัพย์ราคาไม่เกิน 1.2 ล้านบาท ในโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 กว่า 1,000 รายการ พิเศษ ช่วงบ้านถูกและดีนาทีเดียว คัดสุดยอดบ้านมือสองรายการเด่น ทำเลดี ราคาโดดสุดคุ้ม 5 รายการ มาจำหน่ายกันในราคาพิเศษ รับ gift voucher มูลค่าสูงสุดถึง 100,000 บาท และสลากออมทรัพย์ธอส.ทั้ง 3 ชุดที่เปิดรับฝากในขณะนี้ ผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลสูงทุกงวด มูลค่ารางวัลสูงสุดถึง 2 ล้านบาท จองสิทธิ์เปิดบัญชีในงานตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด มีสิทธิ์รับของที่ระลึกสุดพิเศษจากธอส.เฉพาะงานนี้เท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application GHB All และที่ www.ghbank.co.th หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ